ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงตรัสไว้ อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ก็เพราะว่าไม่อยากให้เราเป็นผู้ที่มีความประมาท ถ้าเรามีแต่ความประมาท หลงลืม เผลอเลอสติ มีแต่ความทุกข์ แม้แต่เกิดก็เป็นทุกข์ แก่ก็เป็นทุกข์ ตายก็เป็นทุกข์ ดิ้นรนหาที่ปฏิสนธิครรภ์มารดาไม่เจอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกจิตของตัวเอง เพราะว่าสังขารทั้งหลายเป็นมีแต่ความเสื่อม มันเสื่อมไปเรื่อยๆ ไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายวันไหน ไม่รู้ว่ามันจะเสื่อมลงวันไหน เราก็ต้อง ฝึกเพื่อที่จะให้เห็นความสังเวช บางครั้งบางทีเราก็อยากจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ แต่เราไม่ได้ฝึกจิตของตัวเองเลย ก็หลุดพ้นจากสังสารวัฏไม่ได้ เราก็ต้องมีโอกาสที่จะต้องทำความดีต่อตนเอง มาฝึกต่อลมหายใจเพื่อที่จะให้ เจริญจิตที่รู้อารมณ์เดียวจนกว่าเราจะเห็นปัญญา ถ้าปัญญาไม่เกิดก็หลุดพ้นจากสังสารวัฏไม่ได้ ถ้าเราอยากจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏเราต้องเจริญสมาธิ จนกว่าจะเห็นทุกข์ ถ้าเราไม่ลงทุน ไม่ทุ่มเท แม้แต่การใช้ชีวิตของเรือนของฆราวาสก็เหมือนกัน เราก็ต้องมีการลงทุนเพื่อที่จะให้ทำ หน้าที่การงานสำเร็จได้ การปฏิบัติก็เหมือนกัน คือการลงทุน ทุ่มเทให้กับการฝึกจิตของตัวเอง แต่เราไม่ได้ใช้เงินใช้ทองไปซื้อการทุ่มเทการปฏิบัติ แต่การทุ่มเทของเราชีวิตทั้งชีวิต คือการทุ่มเทให้กับการทำความดีต่อตนเองคือการปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเองเพื่อให้เกิดความสังเวช ที่เราสวดกันไปเมื่อกี้นิวัตตะ ควรที่จะสังเวช เพราะฉะนั้นที่เราพูดกันว่า ปัญหาทุกสิ่งมันเป็นสิ่งที่จะต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไข สำคัญมาก การปฏิบัติก็เหมือนกัน ถ้าเรายอมแพ้ แสดงว่าเราทำร้ายตัวเอง นักปฏิบัติทั้งหลายมุ่งเดินหน้าสู่การหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ถ้าเรายอมแพ้ในการปฏิบัติ ยอมแพ้ในการทำความดีต่อตนเอง ชีวิตของเราเปรียบเสมือน มันแขวนอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลา ไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน อย่างน้อยๆถ้าเราได้ฝึกจิตของตัวเอง จังหวะที่มันฉุกเฉินจริงๆ เรายังมีวิธีเพื่อที่จะต้องเปลี่ยนภพให้แก่ตัวเอง บางครั้งบางทีเราบอกว่า คนในโลกใบนี้ไม่สามารถเลือกเกิดได้ เป็นความคิดของปุถุชนทั่วไปที่คิดไว้แบบนั้น โอ้ยบ่มีผู้ใดเลือกเกิดได้ดอกในชีวิตนี่ ก็แม่นแล้วจิตของเจ้าบ่ได้ฝึกจักเทื่อเจ้าก็บอกแบบนั้น แม้แต่ใครก็ตามที่พูดว่าแบบนี้ โอ้ ทำร้ายตัวเองทางอ้อม ทำไมมันจะเลือกเกิดไม่ได้ชีวิตคนเราถ้ามีแนวทางการปฏิบัติเพื่อที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ พระพุทธองค์ไม่เคยสอนไว้แบบนั้น ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราคือศาสนาแห่งการหลุดพ้น เป็นศาสนาแห่งปัญญา มีสมาธิและปัญญาเพื่อที่จะสอนให้เราได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ เพื่อที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ เราต้องเจริญสมาธิเท่านั้น เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะฟังธรรมแล้วบรรลุ ไม่สามารถที่จะไปทำบุญให้ทานแล้วบรรลุ แต่เรามีความสามารถที่จะเจริญศีลสมาธิและปัญญา เพื่อที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏด้วยความกล้าหาญของเรา เราก็ต้องเพียรปฏิบัติต่อไป เพื่อที่จะให้ไปเห็นทุกข์ ชีวิตของเรามันมีทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราแบกขันธ์ห้า เราขี้เกียจแบกมันเลย เราต้องทำลายความทุกข์ เพราะว่าความทุกข์มันเป็นสิ่งที่จะต้องดับ เพราะถ้าเราไม่ดับทุกข์เราก็ต้องเกิดอีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราจะไปดับความทุกข์เราต้องมีอารมณ์ ไม่ใช่ว่าวันนี้เราทุกข์ เราทำให้มันหายทุกข์ได้ ทุกข์จากทางโลก วันนี้มันหายไปได้แล้วพรุ่งนี้มันก็มีทุกข์อีก อันนี้เขาเรียกว่าการดับทุกข์เพียงชั่วคราว ถ้าการดับทุกข์แบบยั่งยืนก็คือการดับทุกข์ด้วยการเจริญสมาธิและปัญญา เมื่อเธอเห็นทุกข์ที่แท้จริง นั่นคือการลงทุนที่ถูกต้อง ถ้าเรายังไม่เดินทาง เพื่อการดับทุกข์ อย่างแท้จริง แสดงว่าเราลงทุนน้อย แต่ในจิตในใจของเราต้องการมากไปกว่านั้น ก็คือการหลุดพ้น แต่การหลุดพ้นจริงๆแล้วมันต้องลงทุน อย่าให้อดีตอนาคตมันขโมยสติและปัญญาของเราไป สติและปัญญาของเรามันมีอยู่แล้ว อยู่กับปัจจุบันขณะเป็นผู้ที่มีสติและปัญญา ผู้ที่มีความภาคเพียรบากบั่นในการฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติ พระพุทธองค์ของเราไม่ให้ประมาท ความประมาทของเรานี่ ส่วนมากเราจะประมาทอยู่กับอดีตและอนาคต เราลืมที่จะอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้ เราสามารถเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ชีวิตหน้าเราก็ไม่รู้จะเกิดไปเป็นอะไร เราก็คิดว่า คนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ อันนี้เป็นความคิดของปุถุชนทั่วไปนะ ถ้าเราคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนภพได้อยู่ เพราะว่ามีศีลสมาธิและปัญญาอยู่ เดินตามรอยบาทพระศาสดาเราก็จะเปลี่ยนภพได้ แต่ถ้าเราเดินตามบุคคล โอ้ ชีวิตทั้งชีวิตก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเดินตามรอยบาทพระศาสดา คือการเจริญศีลสมาธิและปัญญา ทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้มีปัญญา มีสติมีความเพียรเป็นที่สุดรอบ มีความเพียรที่พอดี มีสติและปัญญาที่พอดีอยู่แล้ว เพียงแค่เรายังไม่ได้ฝึกเพื่อที่จะเห็นบารมีของตัวเอง เราก็ต้องลงทุน เราต้องลงทุนพอสมควร อย่าให้อดีตอนาคตมันขโมยสติและปัญญาของเราไป เราเกิดมามีบารมีสั่งสมมาในอดีตชาติ เข้าใจว่าเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เข้าใจว่าสมาธิคืออะไร ปัญญาคืออะไร เราต้องศึกษาให้อย่าง มั่นใจว่าเราจะหลุดพ้นได้อย่างไร เราจะหลุดพ้นด้วยการอ่านไหม เราจะหลุดพ้นด้วยการหลับตาไหม เราจะหลุดพ้นด้วยการทำบุญให้ทานไหม เราจะหลุดพ้นด้วยการเดินทางแสวงหาโมกขธรรมไหม เราเกิดมาในศาสนานี้ไม่ต้องเดินทางสู่การค้นพบตัวเองต่อไปแล้วในเมื่อ ศีลสมาธิและปัญญายังมีอยู่ ตราบใดที่ยังมีแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ของเราทรงทิ้งลมหายใจไว้ให้เรา เพื่อให้เรา ไปสานต่อลมหายใจ พระพุทธองค์ของเราทิ้งแล้ว ทิ้งลงแล้วลมหายใจ แต่เราต้องมาต่อมันลมหายใจ สานต่อ เพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นผู้ที่มีสติและปัญญา คนเราจะเปลี่ยนภพภูมิได้ก็ต้องต่อลมหายใจเสียก่อน ต่อไปจนกว่ามันจะเห็นทุกขสัจจะนู่น ฝึกเพื่อให้สมาธิมันเกิดขึ้นมา ถ้าไม่ฝึกให้สมาธิเกิดขึ้นมา จิตก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นปัญหาทุกสิ่งก็คือสิ่งที่เราจะต้องแก้ ปัญหาทางโลกแก้ทางโลก ปัญหาทางธรรมแก้ทางธรรม ปัญหาในการเจริญปัญญาเจริญสมาธิ ก็แก้ด้วยสมาธิด้วยปัญญา ถ้าเราจะเอาปัญหาทางโลกมาแก้ทางธรรมก็ไม่ได้ จะเอาปัญหาทางธรรมไปแก้ทางโลก ย่อมได้เสมอไป เพราะเราเป็นผู้ที่มีสติและปัญญา เราจะเอาสติและปัญญาของเรานี่แหละไปแก้ไขปัญหาทางโลกได้ แต่ถ้าเราเอาปัญหาทางโลก เอาความสามารถทางโลกมาใช้ในทางธรรม พระพุทธองค์ของเราเรียกว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีปมด้อย เอาความคิดทางโลก มาใช้ในทางธรรม อย่างที่เขาบอกว่าคนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ อันนี้เปรียบเสมือนกับการดูหมิ่นพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย ถ้าเราเดินทางมาถูกต้อง เราสามารถเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิได้ ชีวิตของเรามันมีความตายเป็นที่สุดรอบ ต่างคนต่างดิ้นรนเดินทางสู่การค้นพบตัวเอง บุคคลที่หยุดนิ่ง พระพุทธองค์ของเราจงชื่นชมมาก ถ้าเราหยุดนิ่ง หยุดอยู่ตรงสมาธิและปัญญา เราจะเข้าใจว่าแนวทางของพระพุทธองค์ ทรงสอนให้เราหยุดอยู่ที่เดิม ไม่สอนให้เราไปอยู่ที่อื่นๆ ไม่สอนให้เราเดินทางสู่การค้นพบตัวเอง การเดินทางอยู่บ่อยๆทำให้เกิดการกระทบ อาตมาเจอมาเยอะ แต่ละคนก็มาพูดให้ฟัง โอ้ เดินทางไปมีแต่สิ่งมากระทบ บางทีฟังธรรม ยังกระทบเลย ทุกวันนี้การปฏิบัติศีลสมาธิและปัญญา การฟังก็เหมือนกัน การฟังธรรมของเรา บางทีเราเคยได้ฟังธรรมการปฏิบัติ แล้วไปฟังธรรมแบบโลกโลก บางทีก็พูดกระทบกระแทก บุคคลที่มีสมาธิมีปัญญา เขาจะไม่พูดแสดงธรรมะ เพื่อที่จะกระทบผู้อื่น บุคคลที่ฝึกอานาปานสติจิตจะละเอียด จิตจะละเอียด เขาจะไม่เอาชีวิตของผู้อื่นมาเปรียบเทียบในการแสดงธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จะทรง ระลึกชาติอดีตผลหลังได้อย่างมากมาย รู้แม้กระทั่งชีวิตของคนอื่น พระพุทธองค์เลยมีความสามารถที่จะเอาชีวิตของคนอื่นมาเปรียบเทียบได้ แต่เราไม่สามารถที่จะรู้อดีตชาติของคนอื่นได้ เราก็ต้องฝึกจิตของตัวเองเพื่อที่จะอยู่กับปัจจุบัน นี่แหละสาเหตุที่พระพุทธองค์ไม่อยากให้เราประมาท คนเราชอบเอาชีวิตไปแขวนอยู่บนอดีตและอนาคต ลืมที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะของเราคือการกำหนดลม อยู่กับลมหายใจเท่านั้น ถ้าเราไม่มีลมหายใจเราก็ตาย เราก็ต้องมาฝึกสานต่อลมหายใจด้วยการกำหนดรู้ลม หายใจเข้าหายใจออกให้รู้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะกินจะเดินจะนอน รู้ว่าตัวเองหายใจอยู่ นั่นคือผู้ที่มีปัญญาที่แท้จริง เราต้องฝึกในทุกๆอิริยาบถ ฝึกหายใจเพื่อที่จะเอาลมหายใจมาอยู่ในชีวิตประจำวัน เอาลมมาเป็นเพื่อน เอาลมมาเป็นพี่น้อง เอาลมมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา ในเวลานั้นเราก็จะหยุดคิดในเรื่อง ที่เราคิดว่าเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ มันทำไมจะเลือกเกิดไม่ได้ ถ้าเราเป็นผู้ที่มีสติแล้ว เมื่อเราเอาลมหายใจมาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ ความคิดนี้มันจะเปลี่ยนไปทันที ความคิดโลกโลกมันจะเปลี่ยนไปทันที การก้าวขาเดินไปสู่อริยบุคคลมันก็ไม่ได้ยาก การที่เราจะไปละสังโยชน์สามนี่มันก็ไม่ได้ยาก มันอยู่ใกล้ๆแค่นิดเดียว เพียงแค่ว่าบารมีแล้วมันจะส่งผลในตอนไหน มันจะไปเจอแนวทางที่ถูกต้องเมื่อไหร่ เท่านั้นเอง บุคคลที่จะเดินไปสู่อริยะบุคคลได้จะต้องหยุดอยู่กับที่เท่านั้น หยุดอยู่ตรงที่เดิม หยุดอยู่ตรงที่คำสอนของพระพุทธองค์ จะไม่แสวงหาลมอัสสะปัสสะที่อื่น อย่างอานาปานสติพระพุทธองค์ทรงเปรียบไว้ การแสวงหาโมกขธรรม ถ้าเรายังแสวงหาโมกขธรรมอยู่โดยไม่หยุด แสดงว่าเรายังไม่เจอแนวทางที่ถูกต้อง สังเวชยังไม่เกิด การเดินทางก็ยังไม่หยุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเดินทางสู่การค้นพบตัวเอง เราจะค้นพบตัวเองได้โดยพระธรรมที่แท้จริง หยุดอยู่กับที่ ใครก็ตามที่จะมาดึงดูดจิตของเรา ไม่มีทางที่จะหยุดได้เหมือนพระพุทธเจ้า แม้แต่กิเลสยังหยุดพระพุทธองค์ไม่ได้เนี่ยมารเนี่ยหยุดพระพุทธองค์ไม่ได้ เมื่อพระพุทธองค์คิดว่าทางนี้เป็นทางที่ถูกต้องแล้ว พระพุทธองค์เพียรปฏิบัติต่อไป ทุ่มเทให้กับการปฏิบัติ ทุ่มเทให้กับเป้าหมายของตัวเอง เพราะว่าเรามีเป้าหมาย เป้าหมายของเราคือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เป้าหมายของเราไม่ใช่อยู่ที่การเดินทาง เราจะสละออกชีวิตของเรานี้ได้ ด้วยความสังเวช อยากจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ อยากจะค้นพบตัวเองนี่ เราก็ต้องสละออกทีละอย่างทีละอย่างไป จนกว่าวันใดวันหนึ่ง เราจะพบกับความสังเวช ที่เราสวดกันว่าตะ ควรที่จะสังเวช สังเวชในการ เห็น สังเวชในการได้ยิน สังเวชในการได้กลิ่น ได้รส แล้วก็สัมผัส เห็นอะไรก็สังเวชไปหมด ได้ยินเสียงคนคุยกันก็สังเวช ได้เห็นบุคคลเยอะๆมากมาย ก็สังเวช ได้กลิ่น ได้รับรส ได้สัมผัส อะไรก็ตามสังเวชไปหมด บุคคลนั้นเริ่มมีปัญญา ถ้าเราเห็นโลกนี้เป็นสิ่งที่สวยงาม เราก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้ จนกว่าจะเห็นโลกนี้เป็นสิ่งที่น่าสังเวชใจ บุคคลนั้นจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นการเดินทางสู่การค้นพบตัวเอง คือการปฏิบัติอย่างเดียวเท่านั้น ถึงแม้เราจะมีเงินทองมากมายก็ตาม เราเอาเงินทองของเราเนี่ยไปซื้อทานเพื่อให้เราหลุดพ้นไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้น สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะนี่ ธรรมะนี่ชนะธรรมทั้งปวง ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ ชนะทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการให้ธรรมะนี่ คือการสื่อสารที่ดีที่สุด อย่างที่เรากำลังฟังธรรมอยู่ตอนนี้นะ เราจะเอาธรรมะนี่แหละมาขับกล่อมชีวิตของเราขับกล่อมจิตใจของตัวของเรา ให้คิดว่าโลกนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่งาม เราจะเอาพระธรรมเป็นสิ่งที่งาม งามยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพระธรรม เพราะฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติเพื่อบูชาพระพุทธองค์ เพื่อบูชาพระธรรม เพื่อบูชาพระสงฆ์ พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราไม่มีพระสงฆ์ ไม่มีสาวก เราก็ไม่มีพระธรรมขึ้นมา เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงเอาพระธรรมนี้ ทิ้งไว้ให้เราโดยตรง เพราะฉะนั้นเรากราบพระเรากราบสามครั้งกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์คืออริยสงฆ์เจ้า ไม่ใช่อาตมาเนี่ยพระสงฆ์นี่ไม่ใช่พระอริยเจ้าเนี่ย พระสงฆ์ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เราควรจะเคารพ อรรถกถานี่ ฎีกานี่ พระอภิธรรมนี่ เราควรเคารพกราบไหว้บูชา ถ้าไม่มีสาวกของพระพุทธเจ้าเราก็ไม่สามารถที่จะมีแนวทางการปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นได้ ดังนั้นเราควรเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เดินก็หายใจ ยืนก็หายใจ ต่อลมหายใจแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าของเรา เราจะนึกถึงแต่พระพุทธเจ้าของเรา เมื่อเรานึกขึ้นได้ว่า เรามีลมหายใจนั่นแหละเหมือนกับเรานึกถึงพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงทิ้งลมหายใจไว้ให้เราสานต่อ เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ เพื่อที่จะเป็นผู้มีสติ อยู่กับลมหายใจ เพื่อที่จะเอาลมหายใจมาอยู่ในชีวิตประจำวัน เราจะไม่กลัวความตายอีกต่อไป เราจะไม่กลัวแม้กระทั่งความสุขมาดึงดูดจิตของเรา เราจะไม่กลัวแม้กระทั่งความทุกข์ที่มาดึงดูดจิตของเรา ความทุกข์จากทางโลก ความทุกข์จากทางธรรม ทุกข์ในการนั่งภาวนา ทุกข์ในการฟัง ไม่มีสิ่งใดที่เที่ยง ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เที่ยง นอกจากพระนิพพานเท่านั้นที่เที่ยง แม้แต่เราฟังธรรมอยู่ก็ไม่เที่ยง จักรวาลมันเกิดดับขึ้นมาได้นี่ สัตว์โลกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายเทวดามารพรหม เกิดดับด้วยอายตนะ เกิดดับด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าตาเห็นรูปก็พารูปนี่แหละมาเกิด ถ้าหูได้ยินเสียง ก็เสียงนี่แหละพามาเกิด กลิ่นมันได้รับรส มันยังสามารถพาเรามาเกิดได้ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกเพื่อไม่ให้มีกาย แล้วก็มีจิต ฝึกเพื่อที่ดับทั้งกายทั้งจิตก็คือการดับขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นทุกข์เป็นสิ่งที่เราจะต้องดับ เราต้องมองว่า ทุกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย มองให้เป็นสิ่งที่ไม่สวยงามแล้วเราจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ ถ้าเรามองว่าเสียงนี้มันไพเราะเรายังหลุดพ้นไม่ได้เนี่ย เราต้องสังเกตว่าเสียง กลิ่นรสสัมผัส รูป เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์มันเป็นอนัตตา ถ้าเรามองแบบนี้ เราก็อยู่ใกล้เข้ามาเห็นความสำเร็จขึ้นทุกที แม้แต่ฟังธรรมะก็ไม่เที่ยง ใครพูดอะไรมาก็ไม่เที่ยงทั้งหมด สิ่งที่เที่ยงก็คือความไม่เกิดและไม่ดับ อายตนะทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราไม่ทำให้มันเกิดมันก็ไม่เกิดได้เหมือนกันในการปฏิบัติ ทางหลุดพ้นมันมีอยู่จริงอยู่แล้ว ถ้าเรายังเป็นยึดในรูป เสียงกลิ่นรส เกิดได้ตลอดเวลา ถ้าบุคคลไม่ยึด ก็จะไม่ได้เกิดเลยในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เราต้องมีความกล้าหาญปฏิบัติฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเองด้วยการหยุดอยู่กับที่ หยุดอยู่ตรงนี้ หยุดตรงที่ การปฏิบัติอย่างเดียวเท่านั้น อาตมาก็พบแต่ลูกศิษย์ลูกหาที่มาถามเมื่อไหร่โยมจะหยุดได้สักทีทำไมโยมยังชอบไปอยู่ การไปก็เปรียบเสมือนกับการไปค้นพบหาตัวเองนั่นแหละ แต่วันใดวันหนึ่ง บารมีเราส่งผลเราก็จะหยุดอยู่กับที่ อยากจะหยุดอยู่แต่มันทำไมหยุดไม่ได้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ มันก็ยังหยุดไม่ได้อยู่ดี แต่เราจะหยุดด้วยการกำหนดลมเพื่อสานต่อลมหายใจ และเราจะทิ้งลมหายใจเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ก็การฝึกการกำหนดรู้นี่แหละ จนกว่าจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏนี่ จนกว่าจะเห็นสิ่งที่มันไม่เกิดมันไม่ดับของอายตนะทั้งหลาย เพราะว่าจักรวาลหรือวัฏฏะมันเกิดดับที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมด มันไม่ได้เกิดดับด้วยการฟัง แต่มันจะหยุดเกิดและดับด้วยการทำสมาธิเท่านั้น คือการฝึกจิตของตัวเอง ถ้าจิตไม่ทำงาน สิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่ทำงานเหมือนกัน ตอนนี้ก็เหลือเวลาสามสิบนาทีจนกว่าจะได้ยินเสียงเคาะระฆัง เราจึงออกจากสมาธิ ลองฝึกอบรมจิตใจของตัวเองดู